คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า คุณ มีดวงจะได้ไปต่างประเทศหรือไม่นะคะ อ่ะ เราให้เลือก4 choice แล้วกันนะคะ1 2 3 และ4นะคะ มี choice ให้เลือก4 choice นะคะ4 choice ให้ตั้งจิตหลับตานะคะตั้งจิตเป็นสมาธิ ตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือก กระปุกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะว่าจะมีโอกาสไปหรือไม่ นะคะระยะเวลาอาจจะเป็น1เดือน3เดือน6เดือนหรือภายในปีนี้นะคะ ภายในปี ไม่ว่าคุณจะดูปีไหนก็ได้แต่ก็ภายในปีนั้นนะคะ ดูย้อนหลังได้ดูได้ตลอดเลยนะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานนะคะทำสมาธิร่วมกันค่ะ จากนั้นค่อยๆลืมตานะคะแล้วก็เลือก กระปุกที่ดึงดูดใจคุณที่สุด ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากกระปุกที่1ก่อนเลย นะคะมาดูกันว่า คุณจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศหรือไม่นะคะคนที่เลือกกระปุกที่1นะคะ ดูพลังงานนิดหนึ่งนะดูว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างไร คนที่เลือกกระปุกแรกคุณกำลังรู้สึกอย่างไรคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ เลือกกระปุกแรกนะคะ ดูเหมือนช่วงเวลานี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความ เหมือนมีอะไรบางอย่างมาพันธนาการคุณไว้คุณเนี่ย อาจจะอยากไปแล้วแหละคุณอยากมีชีวิตที่อิสระเสรีคุณอยากจะแสดงศักยภาพอะไรของคุณบางอย่างนะแล้วก็คุณอยากจะ มีชีวิตที่มันมีความสุขกายสบายใจเนาะอยากได้รับโอกาสดีๆนี่คือความรู้สึกของคุณถามว่ามีโอกาสไหมต้องบอกว่ามัน 50-50 นะคะส่วนหนึ่งคือเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังติด อยู่อะทำให้คุณยังไม่สามารถไปได้ในขณะนี้นะมันยังสองจิตสองใจยังคิดหนักคิดหน้าคิดหลังอยู่มันก็เลยยังไม่ได้ไปนะมีบางอย่างที่คุณเนี่ยจะต้องสะสางหรือว่ามีบางอย่างที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นความท้าทายที่จะต้องข้ามผ่านไปนะคะมัน 50-50 แล้วกันคนกระปุกแรกต้องบอกว่า 50-50 นะคะมีโอกาสจะได้ไปไหม 50-50 ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการจัดการ อุปสรรคหรืออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความคิดของคุณด้วยที่ตอนนี้กำลังคิดหนักคิดไม่ตกหรือว่ากำลังสองจิตสองใจกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาดูคนที่เลือกกระปุกที่2นะคะกระปุกนี้นะคะถามว่ามีโอกาสที่จะ ได้ไปต่างประเทศหรือไม่นะคะคนที่เลือกกระปุกนี้มีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศหรือไม่เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะขอดูพลังงานความรู้สึกของคุณก่อนนะว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ คนที่เลือกกระปุกนี้พลังงานความรู้สึกของคุณนะขณะนี้เป็นอย่างไร 8 8 8 ว้าวพลังงานสวยจังนะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะต้องบอกว่าคนที่เลือกกระปุกที่2เนี่ยดูจากพลังงานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังมีน่าจะเป็นคนที่ รู้ตัวอยู่แล้วว่ามีโอกาสดีๆมีความหวังอะไรต่างๆเนาะมีพลังกำลังใจค่อนข้างที่จะมีพลังมากๆเลยในช่วงเวลานี้แล้วคุณก็เชื่อมั่นด้วยว่าคุณสามารถไปได้สามารถเดินทางไปได้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปได้ด้วยนะสามารถที่จะเติบโตสามารถที่จะเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะคุณเหมือนขอพรเนาะได้รับพรดีๆจาก อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดานางฟ้าที่คุ้มครองคุณนะดูจากพลังงานแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจว่าจะไปแล้วแหละนะมีความมั่นใจมากๆทีเดียวช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะการเตรียมตัวเตรียมการให้พร้อมของคุณนั่นเองถามว่ามีโอกาสไปไหมมองว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีคนให้ความช่วยเหลือมันจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือคุณทำให้คุณไปถึงฝั่งฝันได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะมีความรู้สึกกังวลนิดหน่อยหรือกำลังแบบ ด้วยความที่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือเดินทางไปต่างประเทศเนาะมันก็เลยทำให้คุณมีความกังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็อาจจะแบบต้องผ่อนคลายทำตัวเองให้สบายเนาะ สบายอกสบายใจแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีคนคอยมาสนับสนุน support คุณนั่นแหละนะคะหรือเป็นไปได้ว่ามันจะมีคนมาคอย support สนับสนุนคุณทำให้คุณได้ไปต่างประเทศนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ คนเลือกกระปุกที่3นะคะกระปุกที่3มาดูกันว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่านะคะ คนที่เลือกกระปุกที่3มีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่าขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า คุณกำลังรู้สึกอะไรอย่างไรบ้างนะคะคนที่เลือกกองที่3นะคะ ใบนี้ออกมาบ่อยมากเลยทุกคนเลย <laughs> จะบอกว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึง จะบอกว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณยังสองจิตสองใจอะไรบางอย่างหรือกำลังรู้สึกขุ่นเคืองหรือโกรธไม่น้อยใจไม่สบายใจอะไรบางอย่างกำลังรอโอกาสรอจังหวะ กำลังรอโชคอยากจะให้มีคนมาช่วย support หรือว่าเป็นไปได้ว่ามีคนคอย support คุณอยู่เบื้องหลังนี่แหละช่วยเหลือ คุณอยู่เบื้องหลังนะคุณเหมือนมีความรู้สึกสองจิตสองใจเอาพูดง่ายๆนะคะคนที่เลือกกองนี้เหมือนคุณมีความรู้สึกสองจิตสองใจอะไรบางอย่างรอแต่ว่าก็กังวลอะไรเงี้ยวนๆไปแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยอาจจะเป็นห่วงคนที่บ้านหรือครอบครัวก็ได้ถ้าคุณจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ถามว่ามีโอกาสไหมดูแล้วเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์ 50-50 มีโอกาสเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะมีโอกาสเหมือนกันแต่ก็ต้องเหมือนกับต้องมีโชคช่วยต้องมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนเอื้ออำนวยให้คุณได้ไปด้วยต้องบอกว่าเวลานี้คุณเตรียมพร้อมแล้วแหละคุณเตรียมพร้อมเต็มที่แล้วแต่ว่าต้องมีคนคอยช่วยเหลือ support และถ้าเกิดคนคนนี้ช่วยเหลือ support คุณเต็มที่คุณก็จะมีโอกาสไปแน่นอนนะคะ อ้าวค่ะ ต่อมากระปุกสุดท้ายละ นะคะ กระปุกสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าคนที่เลือกกระปุกที่4นะคะ กระปุกสุดท้ายนะคะขอดูพลังงานภาพรวมของคุณหน่อย คุณกำลังรู้สึกอย่างไร หรือมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคนที่เลือกกระปุกที่4นะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าดูแล้วเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งเนาะแล้วคุณก็อาจจะกำลังรู้สึกว่าบางคนอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอยากรู้สึกว่าแบบเหมือนชีวิตแบบ อยากเริ่มต้นใหม่อะต้องบอกว่าคนที่เลือกกระปุกนี้ดูคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้แบบมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาอะไรต่างๆ ที่คุณรู้สึกไม่โอเคเนาะคุณอยากจบสิ้นและอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วคุณอยากจบสิ้นแล้วคุณอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจ คุณก็เลยรู้สึกอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศอาจจะไปพักผ่อนก็ได้หรืออะไรทำให้ชีวิตมันสดใสสดชื่นนั่นเองนะคะถามว่ามีโอกาสได้ไปไหมนะคะมีโอกาสได้ไปไหม ดูว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสอาจจะมีคนคอย support ช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆต้องบอกว่าดูแล้วดูจากพลังงานมีโอกาสที่จะได้ไปนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปนะคะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณเองก็มีศักยภาพพอที่จะไปอยู่แล้วแล้วก็จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ support คุณทำให้คุณได้ไปนั่นเองนะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้นะคะชวนคุณมาดูว่าคุณมีดวงจะได้ไปต่างประเทศเร็วๆนี้หรือไม่นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้ทุกๆช่องทางเลยนะคะถือเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็นแล้วก็มีความสุขทุกขณะที่หายใจนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย